สวัสดีครับกับผมนายบุญทรงอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่ผมจะนำเสนอวันนี้นั้นก็ในเรื่องของ อริยสัจสี่ครับ ก่อนที่ผมจะ พูดถึง หลัก คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละข้อนั้นผมก็ขอเกริ่นนำไว้ก่อนว่า คนเรานั้น ทำไม เกิดมาจึงมีความแตกต่างกันครับ พระพุทธเจ้านั้น ได้ให้คำสอนว่า คนเรานั้นที่เกิดมามีความแตกต่างกันก็เพราะ กรรม ถ้าจำแนกออกมาให้เข้าใจ อีกนั่นก็คือในเรื่องของการกระทำครับ นี่พระพุทธเจ้าได้สอนมาแล้วกว่า สองพัน ปี ถ้าใครนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มา ประพฤติปฏิบัติแล้ว คนนั้น ก็จะมีโอกาส ที่ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ พึ่งตัวเองได้ แล้วทำให้ตัวเองนั้นพ้นทุกข์ได้ครับ นี่คือในเรื่องของคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทำไมคนเรา จึงไม่ค่อยที่ประสบความสำเร็จแต่คนที่ มีความสุขและประสบความสำเร็จนั้น ก็มากมายครับ แต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกในเรื่องของ การปฏิบัติธรรม คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เพราะว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็น นิรันดร์นะครับนะ เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ สิ่งแท้แน่นอนนะครับนะในเรื่องของ สัจธรรม นั่นก็คือธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ให้ ทุกคนนั้น พบกับ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนแต่คนเรานั้น มักจะ เขาเรียกว่าหลงทางหรือหลงเอากระพี้ ของคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาประพฤติปฏิบัติกันเป็นส่วนใหญ่ครับ ฉะนั้นถึงทำให้คนเรานั้น จึง พบกับ ความยากจนข้นแค้น ถูก ตัวเองหลอก นะครับไม่ใช่ถูกเขาหลอกครับตัวเองหลอกตัวเองนั่นเองก็หมายความว่า ไม่ได้ นะครับนะยึดพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่องปฏิบัติ นะครับนะ การปฏิบัตินั้นก็จะต้องปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องครับในเรื่องของพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ คนจึง ถูกตัวเองหลอก นะครับนะ จึงพบกับ อ่า พบกับความยากจนข้นแค้นพบกับความทุกข์ยากพบกับ ในเรื่องของ ตัวเองนั้นต้องประสบในเรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆนั้นก็คือในเรื่องของตัวเองนั้นหลอกตัวเองนั่นเอง นะครับ นี่คือ ผมเกริ่นนำให้รู้ว่าทำไมคนเราถึงแตกต่างกันที่แตกต่างกันนั้นก็เพราะการกระทำหรือกรรมนะครับนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นคำกลางๆกรรมนั้นก็คือการกระทำการกระทำนั้นเกิดขึ้น นะครับนะในอดีตตั้งแต่ปางก่อน และในปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่นี่คือในเรื่องของกรรมและการกระทำครับ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้สอนว่ากรรม เป็นเรื่องของการจำแนกสัตว์ นะครับนะให้ อ่าเป็นคนที่ มีบุญวาสนามีทรัพย์สินเงินทองพ่อแม่ก็ สร้างความร่ำรวยไว้เกิดมาบนกองเงินกองทองบางคนยากจนข้นแค้นจนไม่มีอันจะกินบางคนก็ มีรูปงาม นะครับนะ มี นิสัยและอุปลักษณ์ดีหรือมีในเรื่องของ อความประพฤตินั้นดีงามก็เพราะกรรมคือการกระทำนั่นเองครับ นี่คือวันนี้ผมก็จะ มาเน้นในเรื่องของ คนเราที่เกิดมาทำไมถึงแตกต่างกันครับ ดังนั้น วันนี้ผมก็จะ ในเรื่องของ นำเอาหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็น องค์ประกอบในเรื่องของ อ่าคนเราที่เกิดมานั้นมีความแตกต่างกันนะครับนะที่นำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่อง นะครับนะ อ่าเข็มทิศนำทางให้ชีวิตนั้น พบกับความสุขความเจริญนะครับนะ ก็คือในเรื่องของ การหลักปฏิบัติธรรมนั่นเอง ส่วนใหญ่คนเข้าใจผิดคิดว่าการ ประพฤติปฏิบัติ ธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ ล้าหลังเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าไม่ทันสมัย แต่คุณรู้หรือไม่ครับนะสิ่งต่างๆที่ท่านคิดที่ท่านทำนั้นเป็นเรื่องของการหลอกตัวเองครับ นำพาตัวเองนั้นไปพบกับ ความทุกข์ นะครับนะ อ่า และพบกับ อ่า ความสุขก็เพราะตัวเองไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นที่มาทำให้ตัวเราเองนั้นเป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้นั่นก็คือกรรมและการกระทำนั่นเองครับ วันนี้ผมก็ยกหลักธรรมในเรื่องของ อริยสัจสี่ นะครับนะมาเป็น กระทู้ธรรมสักนิดหนึ่งนะครับนะเพื่อที่จะขยายว่า อ่าทำไมคนเราเกิดมาถึงมีความแตกต่างกันมีสุขมีทุกข์ ไม่เหมือนกัน ถ้าคนเรานั้นใช้พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่อง นำทางหรือมาเป็น เครื่องมือในเรื่องของอุปกรณ์การปฏิบัติเดินไปสู่ในเรื่องของความสุขความเจริญแล้วนั้น ทุกคนได้เหมือนกันครับ หลักในเรื่องของอริยสัจสี่นะครับนะ มีหัวข้อดังนี้ครับ หนึ่ง ทุกข์ครับ สอง สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ครับ สาม นิโรธ คือความดับทุกข์ สี่ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ครับ นี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าใครนำมาปฏิบัติ กันอย่างจริงจังนะครับนะคนนั้นก็จะพ้นทุกข์ครับ นี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นหลัก นะครับนะเขาเรียกว่า หลักพระธรรมคำสอนที่สอนให้คนเรานั้นพ้นทุกข์ครับ แต่คนเรานั้นทำไมถึงไม่พ้นทุกข์ทำไมถึง ตกทุกข์ได้ยากนะครับนะอ่ามีความลำบากยากจนกันก็เพราะท่าน นะไม่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ ทำอย่างไรครับที่เราจะให้พ้นทุกข์ครับ นะลองฟังผมนะครับนะยก ในเรื่องของกระทู้ธรรมนะครับนะในเรื่องของหลักอริยสัจสี่ มาขยายความให้ท่านได้รับ อ่าฟังว่าเป็นข้อ หลักธรรมที่ เป็นเขาเรียกว่า เป็นหลักธรรมสำคัญมากที่จะนำมาเป็นในเรื่องของ หลัก การนำมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องพยายาม สร้างนิสัยในเรื่องของ เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมท่านจะอยู่ตรงไหนทำงานอยู่ไม่ว่าอาชีพไหนๆต้องมีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนะถึงจะพ้นทุกข์ถึงจะมีฐานะความไปอยู่ อ่าและพบกับ ความร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของ ความสุข นะครับความเจริญนะครับนะ ท่านก็จะได้พบ นะครับนะก็เนื่องจากตัวเอง ต้องพึ่งตัวเองได้เท่านั้นนั่นก็คือการปฏิบัติและเพียรปฏิบัติ ให้อย่างต่อเนื่อง ท่านก็จะพบกับความสุขความเจริญครับ ท่านอย่าหลอกตัวเองครับนะว่าท่านไปเชื่อสิ่งที่ เบือกหรือกระพี้นะครับนะ อ่าของศาสนาเรานะครับนะหลักแกนนั่นก็คือในเรื่องของ การปฏิบัติธรรมครับถึงจะพ้นทุกข์ได้ นี่คือข้อความหรือหลักพระธรรมคำสอนวันนี้ที่กับผมลุงบุญส่งได้นำมานะครับนะ อ่าได้นำมาในเรื่องของ การ แยกและนำมาให้เห็นถึงแนวทางในเรื่องของให้พ้นทุกข์ครับ คนเรานั้นจะพ้นทุกข์ได้นั้นก็จะต้องนำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับนะมาปฏิบัติและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่ลดละ ท่านก็จะได้พบกับความสุขครับแล้วผมจะขยาย นะหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละข้อได้ดังนี้ครับ ทุกนั้น ทุกคนนะครับนะ มันมีเหตุครับนะ มีเหตุที่ทำให้เรานั้นมีความทุกข์ ทุกข์นั้นก็คือในเรื่องของ ความไม่สบายกายไม่สบายใจได้ชื่อว่าทุกข์เพราะ เป็นของทนได้ยากครับ ตัณหาคือความทะยานอยาก ได้ชื่อว่าสมุทัยเพราะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ครับ ตัณหานั้นมีประเภทเป็นสาม คือตัณหาความอยากในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ เรียกว่าตัณหาอย่างหนึ่ง ตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าตัณหา อย่างหนึ่ง ตัณหาความ อยากไม่เป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าวิภวะ ตัณหาอย่างหนึ่ง นี่คือในเรื่องของต้นเหตุให้เกิดทุกข์ครับ ถ้าเรา อ่า ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ทะยานอยาก นะครับนะ เกินเขาเรียกว่าเกินความรู้ความสามารถของเราหรือ เกินความเป็นไปได้ นะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะร่ำรวย นะครับนะแต่ก็เกียจค้านไม่ทำการงานไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม เอ่อ อ่า แล้ว ก็ ไม่พยายามเก็บหอมรอมริบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของเงินทองหรือ ในเรื่องของ สิ่งอื่นๆที่เราจำเป็นที่จะต้องมัธยัสถ์ที่จะต้อง อ่า ขนขวายหา รายได้เงินทองอย่างสุจริต นะครับนะ นี่คือในเรื่องของที่เราจะทำให้พ้นในเรื่องของความอดอยากความยากจนได้นั่นก็คือในเรื่องของ ความอยาก ตัณหาความทะยานอยากนั้นคืออยากได้ทรัพย์สินโดยที่ไม่ต้องการเหนื่อยก็ถูกหลอกเห็นไหมล่ะครับปัจจุบันนั้น ท่านมีความทะยานอยาก ได้เงินทองแต่ท่าน ก็ถูกเขาหลอกคือตัวเองหลอกตัวเองก่อนนะครับนะหลอกตัวเองอย่างไรครับก็หลอกทะยานอยาก จะรวยทางลัดอยากจะรวยโดยที่ไม่ได้ทุกข์อยากจะรวยโดยที่ไม่ได้ เหนื่อย ก็ลงทุนถูกเขา นะครับตัวเองหลอก คือความทะยานอยากก่อนครับอยากจะร่ำอยากจะรวยทางลัดอยากจะได้ เงินทองมาโดยที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย อ่าเห็นเขาเอาสิ่ง นะครับ ดอกเบี้ย นะรายได้หรือผลรายรับที่งดงามทำแล้วได้ผลตอบแทนที่เกินความเป็นจริงท่านก็หลงเชื่อและยอมลงทุนกับเขาไปก็ถูกหลอกถูกกิน เงินทองไปโดยที่ท่าน หลอกตัวเองก่อนก็คือความทะยานอยากร่ำอยากรวยโดยที่ไม่ได้คิดว่า สิ่งที่มัน อ่าจะเป็นไปได้นั้นมันเป็นไปได้ เป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างหรือไม่นี่คือความทะยานอยากก่อนคือตัวเองหลอกตัวเองก่อนถ้าเราไม่ทะยานอยากไม่อยากได้ที่เขา นำมานะครับล่อใจนำมาในเรื่องของโฆษณาชวนเชื่อหรือทำมาในเรื่องของ ความเขาเรียกว่า ยุให้เราทะยานอยากก่อนคืออยากร่ำอยากรวยอยากได้ โดยที่ไม่ ต้องเหนื่อยโดยที่ลงทุนไปแล้ว ได้เกิน เงินต้นทุนก็ลงทุนกับเขาไปก็ถูกหลอก นะครับเป็นเบื้องปลาย นี่คือในเรื่องของความทะยานอยาก นะครับนะ เพราะว่าเราทะยานอยาก นะครับ อ่าอยาก เขาเรียกว่า ในเมื่อความทะยานอยาก ได้ชื่อว่าเขาเรียกว่าเป็นสมุทัยในเรื่องของ เหตุให้เกิดทุกข์ยังไงล่ะครับ นะ นี่คือในเรื่องของการ เขาเรียกว่า ถ้าเราไม่ทะยานอยากไม่อยากได้ ไม่อยาก ถูกเขาหลอก ไม่ ต้องการที่จะได้เงินมาโดยที่ มันเกินความเป็นจริงที่เราจะต้องหาในเรื่องของเงินทองเราโดยลำแข้งของตัวเองนะครับ ถ้าเราเก็บมาคิดว่า เราจะทำอย่างไรที่จะมาให้ร่ำรวยและลงทุนไปแล้วมันคุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มแรง เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบและ ใช้จ่ายให้ก่อเกิดประโยชน์ที่สุดในเรื่องของการใช้และจ่ายและการหานี่ต่างหากครับนะทุกคนนั้นปล่อยให้โอกาสและเวลาตรงนั้น ขาดหายไปโดยอย่างเขาเรียกว่าน่าเสียดายครับนี่คือลุงบุญส่ง ขอพูดในเรื่องของคนเราทำไมเกิดมาจึงแตกต่างกันครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าคนเรานั้น การกระทำหรือกรรมนั่นเองนะครับนะ ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะครับผมจึงเน้นว่า กรรมนั้นในเรื่องของทำมาแล้วในต่างในอดีตที่ปางก่อนและในปัจจุบันแต่ในเรื่องของการปัจจุบันนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ถ้า ลุงบุญส่งเชื่อในเรื่องของกรรมแต่ปางก่อนว่า เทวดาฟ้าดินหรือการกระทำเรามานั้นทำให้ลุงบุญส่งนั้นเป็นคนที่ ไร้สติปัญญาไร้ความสามารถหรือไร้ในเรื่องของ การ หาทรัพย์สินหาเงินทองนั้นลุงบุญส่งไม่มีวันนี้ครับผมพิสูจน์ให้ท่านได้เห็นว่าที่ลุงบุญส่ง ได้ นะครับนะพิสูจน์ว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นจริงหรือไม่ครับเป็นเวลาถึงสิบกว่าปีพิสูจน์แล้วว่าที่ลุงบุญส่งมุ่งมานะแล้วใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเป็นข้อปฏิบัติพร้อมทั้งหลักศีลและหลักธรรม แล้วหลักในเรื่องของการ ขยันหมั่นเพียรอดทนตั้งอยู่ในเรื่องของอิทธิบาทสี่นั่นก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ลุงบุญส่งได้ถึงมีวันนี้อย่างไรครับท่านลองติดตามคลิปผมนะครับนะ ที่ผมเริ่มต้นในเรื่องของเผยแพร่คลิปมานั้นในเรื่องของความปรารถนาในเรื่องของ ในเรื่องของเป็นวิทยาทานครับ ผมก็จะพยายามเน้นว่าหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ ทุกคนนั้นนำมาประพฤติบัติกันอย่างจริงจังแล้วคนนั้นก็จะหลุดพ้นในเรื่องของ ความทุกข์ครับหนึ่งทุกข์ในเรื่องของ การความยากจนนั้นความยากจนนั้นก็ค่อยหายไป ความสุขก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจเพราะเราไม่ต้อง อดมื้อกินมื้อไม่ต้องในเรื่องของ มีหนี้สินเขาเกินล้นพ้นตัวนะครับนะถึงจะมีได้แต่เราก็มีหลักประกันในเรื่องของทรัพย์สินของเรา นะครับนะนำไปใช้จ่ายนำไปใช้หนี้เขาได้ ก็บรรเทาในเรื่องของความเป็นทุกข์ ความเกิดทุกข์นั้นก็น้อยลงและลดไปในที่สุดในเรื่องของ การดับทุกข์ครับในเรื่องที่ผมเอ่ย นำมาในเรื่องของหลักอริยสัจสี่นะครับนะวันนี้ ก็พูดนะครับนะในเรื่องของ อ่าทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เพราะ ตัวของเราหลอกตัวเองไปเชื่อคนอื่น ถึงไม่พบกับความพ้นทุกข์ยังไงครับนะ อ่าถ้าเราจะให้พ้นทุกข์เราต้องปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่จำเป็นที่จะไปต้องนั่งนะครับสมาธิ อ่าหรือไปอ่า เสียเวลาอยู่กับในเรื่องของ อ่าการในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ นะครับลุงบุญส่งนั้นใช้ในเรื่องของการทำงานเป็นในเรื่องของสถานที่ปฏิบัติธรรม ขณะนี้ลุงบุญส่งนั้นก็ใช้ในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของฟาร์มควายของลุงบุญส่งนั้นปฏิบัติธรรมอยู่ นะครับนะคิด อยู่เสมอว่าตัวเราเองนั้นต้องบังคับตัวเราเองเท่านั้นที่จะก่อให้เกิดที่เรา สมความปรารถนาได้นะครับนะสิ่งที่ อ่าเป็นในเรื่องของขยะชีวิตหรือทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ ลุงบุญส่งต้องใช้ในเรื่องของหลักปัญญา นะครับนะเท่านั้นนะครับนะที่จะทำให้ลุงบุญส่งนั้นพ้นทุกข์ได้ครับ ครับวันนี้ผมก็ขอพูดในเรื่องของอริยสัจสี่นะครับในเรื่องของ คนเราทำไมเกิดมาถึงมีความแตกต่างกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับในโอกาสต่อไปนั้นผมก็จะ ขอขยายต่อในเรื่องของข้อที่สองในเรื่องของ อ่าสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์และข้อที่สามในเรื่องของนิโรธนะครับนะคือความดับทุกข์และข้อที่สี่มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ครับ ครับอย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่งและ ซับสไครบ์ ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของข้อ การใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมา ทำการประพฤติปฏิบัติพร้อมทั้งทำใช้ทำชีวิตประจำวันทำให้ก่อเกิดในเรื่องของความสุขเกิดขึ้น ในเมื่อเรา ปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องก็ทำให้เรานั้นติดเป็นนิสัยครับเมื่อติดเป็นนิสัยแล้วเราทำอะไรก็เป็นสิ่งที่ อ่า ได้ พบกับความสุขความเจริญและความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ